สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ วันนี้แหววจะมาพับเสื้อผ้าเนาะ จะเอาไปบริจาคจ้ะ อยู่กะนี่จะมีตู้บริจาคตามร้านต่างๆ ตามห้างต่างๆ จ้ะ พับไว้เป็นบางส่วนแล้วจ้ะ เนี่ย เป็นชุดของน้องจนาต้ากับน้องชบาจ้ะ เสื้อผ้าที่ว่าเขาไม่ได้ใส่แล้วอะ แหววก็เลยไปแบบรื้อออกมา เราก็จะพับ เราจะเอาไปบริจาคจ้ะ ชุดที่ยังใหม่ๆ อยู่จ้ะ บางชุดน่ะ ยังไม่ได้ใส่ก็มีจ้ะ เด็กเขาอะตัวสูงกันเร็วจ้ะ แหววก็เลยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยเลยให้เขาด้วย มีแต่ชุดน่ารักน่ารักเลย แต่ว่าเด็กๆ เขาใส่ไม่ได้แล้วจ้ะ เราก็เลยจะเอาไปบริจาคเอา ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงแหววชัดไหมนะ วันนี้แหววจะใช้ไมค์จ้ะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงแหววชัดไหมนะ แต่ว่าแหววจะวางไมค์ไว้ตรงนี้เอาจ้ะ นี่จะเป็นเสื้อยืดเนาะ แหววก็จะวางไว้กองนี่จ้ะ เสื้อผ้าบางชุดจ้ะ ยังมีป้ายราคาติดก็มีเลย เพราะว่าเด็กๆ อ่ะเขายังไม่ได้ใส่เลยจ้ะ แต่ว่าเขาตัวโตกันแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้ เราก็เลยจะเอาไปบริจาคเนาะ จะมีกางเกง นี่จะเป็นชุดนอน มีถุงเท้า มีป้ายราคาติดอยู่เลย เด็กๆ เขาเลิกโรงเรียนแล้วจ้ะ เดี๋ยวแหววจะไปเปิดประตูบ้านให้เด็กๆ ก่อน เราเพิ่งไปเปิดประตูบ้านให้เด็กๆ จ้ะ นี่จ้ะ จะเป็นชุดกระโปรง มีแต่สวยๆ เลย แหววยังเหลืออีกเต็มเลยจ้ะ ในห้องเด็กๆ เนาะ เดี๋ยววันหลังแหววจะไปเก็บ แล้วก็เอามาพับ แล้วก็จะมาใส่ถุง แล้วก็จะเอาไปบริจาคอีกจ้ะ เสื้อผ้าเยอะเลยของเด็กๆ อ่ะ เนี่ย ชุดนี้เพิ่งใส่เมื่อปีที่แล้วมั้งเนี่ย ปีนี้ใส่ไม่ได้แล้วจ้ะ เด็กๆ เขาตัวโตกันเร็วมากๆ เลย เนี่ย เสื้อผ้าเนี่ย เสื้อตัวนี้ก็ยังไม่เคยได้ใส่สักทีเลย มีแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักเลย เด็กๆ เขาตัวโตกันเร็ว มานี่ลูก มานี่แล้ว มาสวัสดีค่ะก่อนลูก มา มานั่งตรงนี้ลูก มาสวัสดีค่ะก่อน นั่งลง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเลิกมาจากโรงเรียน เดี๋ยวเราพับเสื้อผ้าเสร็จเราก็จะให้เด็กๆ เข้าไปก็แหววนะ เอาเสื้อผ้าไปใส่ตู้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ากันนี่เวลาเราเอาเสื้อผ้าไปบริจาค เราเอาไปไว้แบบไหนเนี่ย นี่จะเป็นเสื้อแขนยาว เสื้อยืดจ้ะ น่ารักดี แล้วผ้าก็แบบว่านุ่มสบายด้วย จะให้เราใส่ในถุงยางพลาสติกแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็จะเอาเสื้อผ้าเนาะใส่เข้าไปในนี่ แล้วเราก็จะเอาไปใส่กันในตู้บริจาคเสื้อผ้าจ้ะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเนาะ เอ้า เหลืออีกตัวหนึ่ง <laughs> เราจะให้ดู แล้วก็นี่เขาก็ให้เราบริจาครองเท้าได้ด้วยจ้ะ เรามีรองเท้าหลายคู่เลย เนี่ยเป็นรองเท้าที่น้องเจนาต้าเราคิดว่านางน่าจะใส่แค่ข้างเดียวอยู่เลยจ้ะ เท้านางใหญ่เร็วมากๆเลย เราจะเอาไปบริจาคด้วยเนาะ มีหลายคู่เลยจ้ะเนี่ย เราวางไว้ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวตามเอาเสื้อผ้าไปบริจาคกับแหววกันเลยจ้ะ แหววมาถึงตู้ที่เขารับบริจาคเสื้อผ้าแล้วจ้ะ มีทุกจุดเลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้น้องชบาขนเสื้อผ้าไปใส่ในตู้จ้ะ แล้วก็รองเท้า เจนาดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพานางไปวอลมาร์ทต่อจ้ะ
So my mom broke the blender three times, so now we're getting a new one.
แหววทำพังไปแล้วจ้ะ สามเครื่อง วันนี้ออกมาซื้อใหม่อีกแล้วจ้ะ แม่ลูก
Our dad broke the coffee maker, so we're getting a new one. God. Watch out.
เราจะพาเด็กๆมาซื้อชุดใส่ในวันฮาโลวีนจ้ะ เราจะมาร้านนี้กันนะ Spirit Halloween จ้ะ
Just as all the others have. Now that I have you, your soul will be mine forever! Step right up, boys and girls. Who's next?
ชุดต่างๆจ้ะ
And stuff. Like just to wear. I don't think it goes out.
ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวแหววจะขอตัวไปถักดอกทานตะวันต่อจ้ะแหววจะต้องถักทั้งหมด 40 ดอกจ้ะแหววเพิ่งได้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แหววเพิ่งได้ห้าดอกอยู่จ้ะ <laughs> เหลืออีก 35 ดอกถึงจะเป็นผ้าห่มได้ผืนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวยังไงแหววขอตัวก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย